Hello สวัสดีท่านผู้ชมครับผมดร.แจ็คอีกแล้ว ทำไมเนี่ย ก็วันนี้นะครับ มารีวิว mod ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี นะครับเจ้าเครื่องเนี้ย มันชื่อว่า นะครับเราสามารถ craft ได้เลยนะครับ มันชื่อว่า The Pipe Smithy นะครับ เป็น เครื่องที่ craft เกราะ ของนะครับสัตว์ต่างๆนะครับ ถ้าใครมีเครื่องนี้ นะครับ ก็สามารถ craft ได้นะครับ เป็น mod นะครับตัวนี้ ผมก็จะใส่ให้ดู ตั้งตรงนี้นะ เครื่องมันก็ออกดูจะน่าเกลียดนิดหน่อย ครับ นี่นะครับ ดูเหมือนเครื่องนี้มันจะมีรูปของคนที่เป็นเจ้าของสร้าง mod นี้อยู่นะใช่ไหมรูปด้านบนนะครับผู้ชายสองคนมั้ง Amazing มอด เครื่องนี้ครับก็ใช้ครับเจ้าอันนี้ครับ ครับไปหลายอย่างครับตั้งแต่ เกาะ สัตว์ Saddle นะครับ พวกนี้มันเป็นอันคีย์นะครับสามารถ คราฟไปแล้วก็มันจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับสัตว์นะครับของเราแล้วก็สวยด้วยครับ ไว้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู แล้วก็มันจะมีพวก ที่เป็น นะครับครัวเรือนก็คือพวกโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์นะครับ สวยๆครับเนี่ย เหมาะเลยกับ patch ใหม่กับ patch ไอ biome นะครับ แล้วมันก็จะมีไอ ที่เป็นเกาะแล้วก็จะมีเกาะแบบติดผนังนะครับเป็นโชว์นะครับ เนี่ยผมก็จะใช้มาติดผนังนะครับ เป็นงานศิลปะนะครับไว้โชว์ นะครับ ผมจะลองคาบมาสักอัน ใช้เหล็กเหรอ เหล็กไม้ต้องมีไม้ด้วยใช่ไหม เอาเป็นเกาะติดผนังเนาะ อันนี้ เอาเกาะติดผนังก่อนดีกว่าอยากได้เกาะติดผนัง ใช้แทสใช้ไฟเบอร์ใช้อะไรก็ไม่รู้ครับ ยัดลงไป ครับ ใช้หินด้วยไหมไม่รู้ใส่ลงไปก่อนนะครับ ใช้แทสเมื่อกี้ผมได้ใช้เครื่องนั้น นี่ ทำแทสจากไม้เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ใส่ในเครื่องนี้ นี่ โอเค ดูเหมือนเราจะได้เป็น เกาะติดกำแพงแล้วนะครับ นี่งานศิลปะสวยมากครับ ลองดูสักอัน อันนี้เป็นเกาะเป็นติดกำแพงครับ ถ้ามันไม่ได้เขียนว่า saddle ถ้าเขียนว่า อมอ raptor size อย่างเงี้ยครับ ถ้าเขียนว่า saddle อย่างงี้เป็น อานขี่ครับ เอาไปใส่สัตว์แล้วสัตว์ก็จะมีเกาะออกมา นี่ครับ เกาะเล็กนะหัวเล็ก นี่สไปโน อันนี้ของซับเบอร์ทูธ มีอะไรอีก มีโดอันนี้เป็นโดโดเล็กด้วย อ๋อ อันนี้เป็นเกาะนะครับ ถ้าไหนที่มันไม่ได้เขียนว่าไซส์ด้านหลังเนี่ยแสดงว่ามัน ไม่ใช่นะครับ นี่ก็เป็นของ โดดิว <laughs> ไอสัตว์ตัวเล็ก มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ สตูล เฟอร์นิเจอร์ก็น่าลอง นี่เก้าอี้พระราชา ปึ๊บ ปั๊บ นี่ ใส่เข้าไป โอเค ไปลองติดกำแพงกัน จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ที่ผมใช้ไฟ ไม่ใช้ไฟเยอะเพราะว่ามัน ครับ มันแสงมันแยงตาครับอย่างเงี้ย ถ้าใส่ไฟเยอะ มันจะติดที่สว่างสว่างแล้วกันครับ นี่นะครับ นี่ใส่ได้พอดีเลย ประติมากรรม นี่แน่ โอ้ พิมพ์ข้อความได้ด้วย พิมพ์ข้อความได้ด้วย พิมพ์ข้อความดูครับ Jack is handsome <laughs> แจ็คหล่อ อ๋อ ข้อความมันจะติดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ว่ามันคืออะไร โอเค น่าสน น่าสน อันนี้คือ สไปโน นี่ สไปโน ก็นี่คือ ซาเบอร์เหรอ หัวซาเบอร์ทูธ นี่ครับ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้หัวของอะไร ปึ๊บ นี่เล็กซ์นะครับ หัวเกาะของเล็กซ์ แล้วก็มีแค่นี้ครับ โอเคครับมาโชว์แค่นี้ก่อน แล้วก็ โอ้นึกว่าจะใหญ่ เล็กนิดเดียวเอง สงสัยต้องใช้คู่กับเก้าอี้ครับเก้าอี้พระราชาใช่ละ ไปตรงไหนเอ่ย ไว้ข้างบนดีกว่าครับมันจะได้ ไม่เปลืองพื้นที่นะ นี่ ครับ อ๋อนั่งได้ด้วย โอ้ แจ๋ว นั่งได้ด้วยครับ สถานที่อันนี้นี่เป็นเก้าอี้พระราชาเลย ครับ นี่ก็นั่งได้เหมือนกันครับนี่ เท่ไหมล่ะทีนี้ แหม สุดยอดจริงๆ สนใจ mod นี้นะครับก็ลองโหลดไปใช้กันดูนะครับ หรือว่า ถ้าเข้าเซิร์ฟนะผมเล่นเซิร์ฟรีแบ็กอยู่ เซิร์ฟรีแบ็กครับก็มีทุก mod นะครับที่ผมทำทุกอย่างนะครับ mod เขาไม่ลงเยอะครับมีแค่4 mod เองนะครับ4 mod ครับเซิร์ฟไม่ค่อยกระตุก นะเซิร์ฟไหลลื่นดีครับอย่างที่เห็นเนี่ยคมชัดไหลลื่น แล้วก็จะมีบางครั้งที่มัน lag ๆหน่อยนะครับ ประมาณนั้น ก็ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ